สวัสดีครับพบกับผม Wut story นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว อันบล็อก แกะกล่องหมวกกันน็อกยี่ห้อ ID นะครับ สีดำลาย 07 นะครับ
70หรือเปล่า
อ๋อ70 เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาดูของว่าของจะเป็นยังไง แกะกันเลยนะครับ ตอนนี้ แกะยากจัง
เปิดข้างบนกันไหมล่ะ จริง ไปดวงของแล้วมั้งอย่าลืม
เดี๋ยว แกะยากจัง
ระวังมือ
เสียวเสียว มันเป็นไหน อ๋อ อุ๊ย แถมอันนี้ให้ด้วยครับ
มีถุงด้วย
มีถุงด้วยอ่ะ
โอ้แบบสวยมากสินค้า
สิน
ชำรุดป่ะ
ค้าในกล่องนะครับ นี่นะครับ มีหมวกกันน็อก 1ใบ
แถมชิวดำ แถมชิวดำด้วย บอกเขาด้วย
ชิวดำนะครับ ที่1ใบ อีก1อัน หมวกกันน็อก ดำด้านนะครับสีดำด้าน โอ้โหลายยังสวย โอ้โห มีผ้าเช็ดหมวกกันน็อก
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา 1,600 บาทครับ รวมส่งครับ อันนี้ที่ติดหมวก โอ้โห แกะไม่ออก
ไม่ต้องแกะหรือเปล่า
แกะไม่ได้
ต้องแกะหรอ
ลองใส่กัน
ลองใส่ก่อน
ที่เราเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ
ที่ล็อกแบบอย่างดี
อย่างดีนะครับ ที่เราสั่งกันมาคือไซส์ L นะครับ
ไอใส่ได้ไหม
ผมว่าเล็กไปป่ะครับ
พอดีเลยป่ะ
ดี